ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้อากาศร้อนๆนะครับ มาเดี๋ยวมาจัดโปรโมชั่น ต้อนรับสงกรานต์ต้อนรับฤดูร้อนกันนะครับ ก็มีไก่ ปกตินะครับ มันจะเหลือชุดสุดท้ายพอดีนะครับ ก็จะคู่ละพันสองนะครับ มาเดี๋ยวจัดตัวเมียเข้าไปอีกนะครับ เอ้ยชุดสุดท้ายมันจะเป็นปกติจะคู่ละพันนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ก็จัดตัวเมียเข้าไปอีกให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งนะครับ พันสองนะครับ ตัวเมียเป็นสีด่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวเมียบอกเลยอย่างสวยนะครับ นี่สีด่างนะครับ เป็นด่างๆขาวๆนะครับ ตรงหางกับตรงปีกนะครับ นี่ สู้ครับ ไก่หนุ่มน้อยตัวนี้นะครับ นี่ตัวเมียอย่าง สู้เลยนะครับ ลายสวยมากนะครับ ตัวเมียนะครับ นี่ ลายสวยๆนะครับ เป็นไก่ด่างๆนะครับ ออกด่าง นี่นะครับ อีกตัว ก็สวยๆเหมือนกันนะครับ สวยทั้งคู่นะครับ ตัวเมียนะครับ เรียกได้ว่าจัดโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์ ราคาสุดคุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวผู้ หงอนเล็กๆนะครับ ลูกผสมจากหงอนไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าตั้งจะ ตั้งจะแหว่งแหว่งนิดนึงนะครับตั้งด้าน ด้านด้านด้าน ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งด้านซ้ายจะแหว่งนิดนึงนะครับ ตรงตั้งมันนะครับ มันจะแหว่งแหว่งนิดนึงนะครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไก่ทรงสวยงามมากนะครับ ถ้าโตเต็มหนุ่มนี่รับรองนะครับ สวยงามอลังการแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดือยยังตะปุ่มตะปุ่มนะครับเท่าเม็ดข้าวโพดนะครับสำหรับเดือยเจ้าตัวผู้นะครับ สีป่าเหลืองสวยๆนะครับ นี่นะครับ เดือยยังตะปุ่มตะปุ่มอยู่นะครับ นี่นะครับ ตั้งแหว่งนิดนึงนะครับ นี่ ตรงตั้งนะครับ คงจะเห็นนะครับ ถ้าไม่เห็นก็ดูคลิปซ้ำอีกทีนะครับ แหว่งไม่เยอะนะครับแหว่งนิดเดียวนะครับ ไม่มี ผลอะไรนะครับยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นิดนึงนะครับ นิดเดียว นี่นะครับ นิดเดียวนะครับตั้งนะครับ หงอนเขาอย่างสวยเลยนะครับ มา ตัวเมียสองผู้หนึ่งนะครับ ราคาพันสองนะครับ มาแล้วจัดไปอีกจุกๆนะครับ มีตัวเมียจับใหม่อีกตัวหนึ่งนี่ครับ ว่างๆอยู่หนึ่งตัว เอาไอ้ตัวเล็กมาเข้าไปทำไมออกมา ออกมา ออกมา นี่นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจะเป็นแม่ หนึ่งอีกแม่หนึ่งแม่อีกหนึ่งนะครับ เป็นปลาดูคอดำนะครับ ตัวนี้ แม่คอดำนะครับ จัดไปเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งนะครับ จัดไปเลยนะครับพันสี่ไปเลยแล้วกันนะครับ ราคานี้หาไม่ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับพันสี่ ตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งนะครับ ก็จัดโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นะครับ เมียสาม ผู้หนึ่งนะครับพันสี่ ถ้าเมียสอง ผู้หนึ่งชุดนี้นะครับสามตัวจะพันสองถ้าเอาสี่ตัวเมียสามจะเป็นพันสี่นะครับไม่งงนะครับน่าจะไม่งงนะครับ จัดโปรต้อนรับสงกรานต์เลยนะครับ ก็จะสิ้นสุดวันสุดท้ายวันที่แปดเมษายนนี้นะครับวันที่แปดที่จะถึงนี้นะครับ รถจะหยุดรถจะวิ่งวันสุดท้ายนะครับรถส่งไก่จะวิ่งวันสุดท้ายในวันที่แปดนะครับ ถ้าผ่านวันที่แปดไป ก็จะหมดโปรนะครับ <laughs> ก็จะไม่มีโปรนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ สนใจนะครับพิกัด หน้าโปรไฟล์นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่ออะไรต่างๆอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ทักทายกันเข้ามาได้นะครับทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับ รถวิ่งวันสุดท้ายวันที่แปดนะครับแปดเมษายนนะครับส่งวันสุดท้ายได้นะครับถ้าหลังจากวันที่แปดไปจะหมดโปรโมชั่น ช่วงสงกรานต์นะครับจะหมดโปรนะครับรถจะหยุดวิ่งนะครับ รถจะกลับมาวิ่งใหม่ในวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ ถึงนู่นค่อยว่ากันใหม่นะครับแต่ถ้าทันวันที่แปดนะครับส่งภายในวันที่แปดนะครับก็รับโปรโมชั่นตามที่แจ้งไปนะครับโอเคครับขอบคุณครับผม